สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมมีทำเลดีๆมาบอกนะครับอันนี้เป็นความรู้ที่แพงมากนะผมใช้จากประสบการณ์จริงของผมนะครับผมไม่เคยจะบอกใครนะครับว่าทำเลที่ดีอีกอย่างหนึ่งรองจากตลาดครับไม่ใช่ว่าลองหรอกครับมันเพราะมันเป็นคนละอย่างกันนะครับ เพราะกลุ่มลูกค้ามันเป็นคนละอย่างกันนะครับ เพราะว่าเซเว่นมันมีคนผ่านเยอะครับ นะครับ เซเว่นครับเป็นทำเลเอก ทำเลหนึ่งที่เราเหมาะสำหรับการขายปลาหมึกย่างของเรานะครับเนี่ยครับเซเว่นครับ ทำไมเซเว่นถึงเป็นทำเลดีทุกท่านเห็นไหมครับว่าจะมีรถจอด เรียงรายเนี่ยเต็มเขาเดินมาเซเว่นหมดเลยนะเขาเดินมาเซเว่นหมดเลยนะ ถ้าเรามีร้านปลาหมึกย่างของเราอยู่ตรงนั้นร้านหนึ่งอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆก็มีลูกศิษย์ผมหลายท่านนะครับที่เขาขายข้างเซเว่นนะครับสร้างยอดขายเดี๋ยวนี้ไอายุโควิดแบบนี้เขาสร้างยอดขายได้วัน สามถึงสี่พันบาทเลยนะครับ สามถึงสี่พันบาทเลยนะครับ น้ำจิ้มต้องเด็ดนะครับ เนี่ยครับ ก็ลูกศิษย์ผมก็ทักพวกผมทักคุยกันตลอดครับเนี่ยครับ เนี่ย ทำไมถึงเซเว่นถึงเป็นทำเลที่ที่ดีโคตรดีเลยครับเพราะมันไม่มีคู่แข่งสมมุติถ้าเราเป็นเจ้า เป็นเจ้าเดียวอ่ะ เนี่ยของของเราอ่ะมีขายปลาหมึกย่างอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่มีคู่แข่งมาแล้วมันไม่เหมือนตลาด ถ้าเป็นตลาดอ่ะ ไอ้เจ้าที่เขาขายก่อนอ่ะเขาจะได้เปรียบเราใช่ไหมเพราะเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว เนี่ย ดูครับผมเข้ามาถ่ายใกล้ๆให้ดู ถ้าน้ำจิ้มเด็ดอ่ะโอ้โห กินยาวเลยหน้าเซเว่นนะครับ เนี่ย ดูเลยครับ คนเนี่ยครับคนแวะมาเห็นร้านยังไงเขาก็ซื้อครับเนี่ยเขาเรียกว่าทำเลดีนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนว่าทำเลไม่ดีเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงขายยังไงก็เจ๊งขายแบบนั้นนะครับ เนี่ย ขายแบบนี้ยังไงก็รวยเนี่ยใครอยู่ตรงนี้ได้อะ เนี่ยก็เป็นเซเว่นที่ผมดูไว้เหมือนกันครับแต่เขาจะทำถนนนะครับผมเลยยังไม่ไม่ไม่มาถามที่นะครับเนี่ยครับเขาจะทำเป็นสี่เลนนะเพื่อนดูดิ เดี๋ยวหมดยุคโควิดเนี่ยเขาปลดล็อก ให้เป็นโรคประจำถิ่นนะคนเขาไม่ต้องกักตัวแล้วคนจะมาจับจ่ายใช้สอยอ่ะ อุ้ยรถจะชนผม <laughs> หนีก่อนเนี่ยครับเดี๋ยวแอบถ่ายให้ดูกันนะเพื่อนนะนี่ เห็นไหม ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นทำเลที่ดีก็เวลา เราขายปลาหมึกใช่ไหมแล้วเวลาเราขายอ่ะมันตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสามสี่ทุ่มแล้วแล้วแต่เพื่อนๆจะขายครับใครอึดก็ขาย ใครอึดก็ขายได้เงินเยอะแค่นั้นแหละ นะครับ ก็มันดีกว่านะครับ มันจะหมดยุคอาชีพที่มันจะหมดยุคแห่ง การที่เราจะไม่มีอาชีพแล้วนะครับใครไม่มีอาชีพติดตัวนะถือว่าจะเชยละ อาชีพติดตัวนะสำคัญที่สุดแล้วนะครับเนี่ยครับ อือหื อ ลูกศิษย์ผมมาบอกว่าโหพี่ขายได้วันสามถึง สี่พันโอ้โห สุดยอดนะครับหน้าเซเว่นนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องมีคู่แข่ง ถ้าเราเป็นเจ้าหนึ่งในนั้นนะครับน้ำจิ้มอร่อยเด็ดหน่อยอื ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปอีกเซเว่นหนึ่งนะเดี๋ยวสักพักผมจะพาไปอีกเซเว่นหนึ่งครับอันนี้เป็นเซเว่นบ้านนอกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแถวที่ผมอยู่นะครับเนี่ยครับ เห็นไหม กลุ่มลูกค้ามันเยอะครับเขามาแวะซื้อของเขาก็ไปแวะซื้อของเขาก็ไป เนี่ยครับ เขาเรียกว่าทำเลที่ดีเดี๋ยวผมพาไปเดินดูร้านข้างๆนะครับมันมีอะไรขายบ้างไอ้ร้านพวกนี้ขายดีหมดนะครับถ้าขายไม่ดีอยู่ไม่ได้นะเนี่ยครับเนี่ยครับ เห็นไหมข้างๆเซเว่นนะครับอย่าอย่าไกลเกินนะอย่าไกลเกินเซเว่นนะครับเนี่ยครับ ห่างจากเซเว่นได้นิดหน่อยพอสายตาคนเหลือบเห็นนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกเซเว่นหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยครับ ผมมาถ่ายทำนี่เป็นอีกเซเว่นหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูพี่โรตีนะ พี่โรตีนี่แกขาย เนี่ยครับ แกขายอยู่ตรงนี้นานแล้วนะ ผมเห็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้ดูครับเนี่ยผมก็จะแวะมาถ่ายคลิปแต่ผม อยากกินโรตีเฉยเลยเพื่อนๆดูผมสั่งโรตีนะ ผมสั่งโรตีแกเท่าไหร่ สี่ห่อนะครับสี่ห่อก็หกสิบบาทละดูออเดอร์แก เดี๋ยวเพื่อนจะจึ๊กเนี่ย ทำไมผมบอกว่าหน้าเซเว่นมันเป็นทำเลที่โคตรดีเลย ทุกคน อืม จัดครับต้องจัดแล้วแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เห็นแล้วลองไปสอบถามกันดูเลยครับมันเหมาะที่สุดนะครับในทำเลเราขายปลาหมึกย่างนะครับเนี่ยครับ ไปเลยทุกคนจัดดูคลิปนี้เสร็จไปจัดเลยพลังมือสองแขนสองมือของเรานะครับ <laughs> เอาแล้วผมจะใช้สโลแกนพลังมือพลังตีนของเราแล้วนะครับ สองแขนเรา สามารถทำได้ครับ เนี่ย นี่ครับ ไปจัดเลยนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับคลิปนี้ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆถ้ามีความรู้ยังไงเพื่อนๆก็ ลองจัดกันดูนะครับ นี่ ก็ลองหาทำเลหน้าเซเว่นดูไว้เจอกันครับเพื่อนๆพลังแขนพลังขา <laughs> สู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปดีๆให้ดูอีกนะครับ